สบายดี จุงกะ อาระควายไก่ บืนจาบัดทรวย ตอนนี้เฮาอยู่สิเลอ ผู้บ่าวเลเลอ กับบิดิงเรือง Where am I? เมื่อกี้ผมเพิ่งเดินออกมาจากสถานีรถไฟฟ้า สนามชัยนะครับ เรามาตามหาจุดที่น่าสนใจ บริเวณนี้ดีกว่าครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
Okay. Yeah.
หลังจากที่เฮายางเลาะลินมาตามถนนเรื่อยๆนะครับ เฮาก็มาพบพ้อ กับ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตรงนี้ก็คือ วัดราชบูรณะ ราชวรวิหาร เฮากะสิย่างต่อไปมองนี่นะครับ ดู เงียบจังเลยนะครับ มีรถวิ่งผ่านอยู่ครับ ที่นี่คือที่ไหนครับ ใครพอจะนึกออกแล้วบ้าง สถานที่แห่งนี้ในยามค่ำคืนสวยไหมครับ ที่นี่ก็คือ สะพานพระปกเกล้าในยามค่ำคืนนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปกับแสงไฟยามค่ำคืนก็ แนะนำอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็คือที่นี่แหละครับ สะพานพระปกเกล้า สะพานที่อยู่ใกล้ๆสะพานพระปกเกล้า ที่ท่านมองเห็นนะครับ ก็คือ สะพานพุทธ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด สั่นกระดิ่งนะครับ